ถามมาเยอะเลยนะครับ เรื่องของดาบมาลายูนี่ครับพี่โอ๊ค
ครับ
เอามาให้ดูครับ
จริงๆจริงๆเขาก็เรียกว่ากริชนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> มันจะมีอยู่หลายลักษณะนะครับตามพื้นถิ่นนะฮะตั้งแต่ภาคใต้เราลงไปจนถึงมาลายูสุมาตรานะครับ
อ๋อ
ก็เนี่ยฮะอย่างเช่นกริชตระกูลสงขลาก็จะเป็นนกพังกะนะฮะหรือว่า ตระกูลพวกปัตตานีนะครับก็จะมีหลากหลายนะฮะจนถึงบางที่เขาก็เรียกว่าบางหน้าตาก็จะเป็นลักษณะเป็น
ครับ
ชวาป่วยบ้างแล้วก็จริงๆหน้าตาก็เหมือน กริชหน้าลูกไก่อะไรประมาณนั้นนะคือจะมีหลากหลายเลยแต่ว่า
ครับ อืม
ตัว สัญลักษณ์จริงๆเนี่ยของกริชหัวกริชจริงๆเนี่ยก็มาจากที่เขาเรียกว่าพระไพลาวะ
อ่า
นะก็คือปางหนึ่งของพระศิวะ
ครับ
ซึ่งเป็นปางอาจจะเป็นปางดุร้าย
อ่าตรงไหนครับเนี่ย
นะฮะก็ เนี่ยฮะอย่างหัวกริชทั้งหลาย
อ่าอันนี้ด้วยไหมครับ
นะครับ พวกนี้ด้วยนะฮะก็จะแล้วแต่ตามสภาพแวดล้อมตามภูมิประเทศนะครับแต่วันนี้จริงๆเนี่ยอยากจะโชว์กริชที่เขาเรียกว่ากริชปัญจาง
อ่า ครับ อ่า
นะฮะหรือว่ากริชอาญาสิทธิ์นะครับ
โอ้โหนี่สวยมาก
คือจะแตกต่างจากกริช ทั่วๆไปคือกริชเนี่ยมีทั้งใบตรงและใบโค้งใบงอจะมีหลายคดนะฮะ
ครับ
เนี่ยนะฮะอย่างนี้ก็มี
อ่าอันนี้ ที่
3 คด5 คด 7 คด 9 คดอะไรว่ากันไป
อ่า ที่เห็นกันทั่วไป
ที่เห็นกันทั่วไปนะครับแต่อย่างของกริชปัญจางเนี่ยครับหรือกริชอาญาสิทธิ์เนี่ย
ครับ ครับโอ้โหขอดูหน่อยพี่
จะ เป็นใบยาว
เออกริด
นะ เป็นใบยาว
ใบตรงด้วย
ใบตรงใช่
ออกมาดูได้พี่ไม่เป็นไร
ครับที่เขาเรียกกริชอาญาสิทธิ์เนี่ยเพราะว่า
ครับ
จะสำหรับชนชั้นสูง
ครับ
นะฮะแล้วก็นี้เนี่ยก็คือมาในแถบสุมาตรา
อืม
จนถึงทางใต้ของเราก็มีใช้นะฮะ
ครับ
คือ ชนชั้นสูงเนี่ยใช้พกติดตัวนะครับและที่ เป็นเรื่องเล่าหรือมีที่บันทึกไว้เนี่ยก็คือ เป็นอาวุธที่ไว้ลงโทษนะฮะลงโทษคนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์เอางี้ดีกว่า
เอาเหรอ
เหมือนสมัยก่อนอย่างอยุธยาเราก็มีแบบใช้ท่อนจันทร์ทุบใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือว่าอย่างญี่ปุ่นก็อาจจะมีการทำเซปุกุหรือฮาราคิรีที่เราเรียกกันเนี่ยแต่ว่าอันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
วิธีการทำโทษก็ทำไงรู้ไหมฮะ
ยังไงครับ
การประหารชีวิตเลยอะ
จริงเหรอแต่ต้องใช้อันนี้
ต้องใช้นี้ฮะ ก็คือว่าอันนี้น่ากลัวนิดนึง <laughs> ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาใช้หอกแทน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าใช้อันนี้ได้เนี่ยต้องคนชั้นสูงจริงๆการทำโทษคนชั้นสูงแต่ว่าคือต้องถึงตายถึงตายก็คือการใช้กริชนะฮะปัญจางเนี่ยเสียบไหปลาร้าลงมาให้ทะลุหัวใจ
ชั้นสูงเท่านั้น ครับ โอ้โห
เข้านี่ลงนี่
<laughs> โอ้ยคิดภาพโหดแล้วดู
<laughs> และที่เป็นทองนี่ก็ต้องไม่ใช่คนธรรมดาเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของ
นะ
นะครับ
นะฮะเพราะว่าอาวุธแต่ละประเภทเนี่ย สถานะบ่งบอกโดยวัสดุที่ใช้
ครับ
นะครับว่าสถานะไหนที่สามารถจะใช้วัสดุที่เป็นเงินได้เป็นทองได้หรืออะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ อืมกี่ร้อยปีแล้วครับ กี่
นี่ก็ต้องมี200ปีบวกลบนะฮะอาจจะมากกว่านั้นนะฮะหรืออาจจะประมาณ150ปีถึง200ปีครับครับ
200 ปี ครับ ครับ อืม อ่ะสมใจกันเนาะ สมใจแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> จริงๆยังมีอีกเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจ
เอามาให้ดู
แบบเจาะลึกตรงไหนก็เดี๋ยวไว้คุยกันต่อเพราะจริงๆอาวุธทางภาคใต้ของเราหรือว่าทางแถบชวาสุมาตราเนี่ยก็จะมีหลากหลาย
ครับ ครับ
นะครับ
ก็อย่างที่พี่โอ๊คเขาบอกนั่นแหละครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจรายละเอียดอันไหน หรืออยากรู้เรื่องราวของสะสมเก่าๆชิ้นไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ